สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราพามาดูที่นะคะสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆนะคะ ท่านใดที่ต้องการหา ที่ดินเพื่อสร้างสวนนะคะ
แปลงนี้นะคะถึงแล้ว แปลงที่เราจะแนะนำนะคะ ตรงหัวมุมด้านซ้ายนะคะ ก็ติดถนนทั้งสองด้านเลยทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็แปลงนี้นะคะ ก็จะติดถนนสองด้านเหมือนกันทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะ สองแปลงรวมกันเลย
ก็จะติดถนนยาวไปตรงนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะติดถนนประมาณ 190 เมตร 190 เมตร แล้วก็ มาจากทางด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกเข้ามา 190 เมตร ติดถนนยาวมาก เราได้เปรียบเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ พื้นที่ที่สวยมาก